สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ครูนกจะพาเด็กๆ ไปทำการทดลองเกี่ยวกับช็อกโกแลตของโปรดของเด็กๆ นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไง เราจะเริ่มเข้าสู่โหมดการทดลองเกี่ยวกับการทดลองที่มีชื่อว่า ช็อกโกแลตแปลงร่างค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็จะมีเยอะหน่อยนะคะเด็กๆ แล้วก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างที่ต้องใช้ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเด็กๆ ควรจะให้คุณพ่อคุณแม่มาร่วมการทดลองครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ พระเอกของเราก็นั่นก็คือนี่ค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ ที่คุณครูส่งไปให้ หรือว่าเด็กๆมีช็อกโกแลตแบบอื่นก็ได้นะคะ นี่คือช็อกโกแลตนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ชิ้นที่2นะคะ อย่างที่2ก็คือแม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์ ไม่รู้ว่าเด็กๆได้สีอะไรกันไปบ้างนะคะ จะมีแม่พิมพ์ด้วยเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่2นะคะ และอุปกรณ์ชิ้นที่3ก็คือนี่ค่ะ ที่คุณนกบอกว่า มันมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ก็คือหม้อไฟฟ้านะคะ หรือว่าเด็กๆจะใช้ เตาแก๊สก็ได้นะคะ แต่บอกเลยว่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะคะ ห้ามทำเองโดยลำพังเด็ดขาดนะคะ ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือนี่ค่ะ ภาชนะนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นนี่สแตนเลสแบบนี้นะ ทนความร้อนนะคะ ทนความร้อนแล้วไม่ละลายนะคะ จะเป็นแบบไหนก็ได้รูปทรงไหนก็ได้นะคะ และสุดท้ายนี่ค่ะ ก็คือช้อนเดี๋ยวเราจะต้องคนนะคะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้ค่ะ เด็กๆก็เตรียมอุปกรณ์กันได้เลยนะคะ ช็อกโกแลตแบบนี้จะแปลงร่างได้ยังไงสงสัยใช่ไหมคะ คุณนกบอกเลยว่ามันแปลงได้หลายร่างมากๆเลยค่ะ เด็กๆสงสัยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นแรกเลยคือครูนกนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปในหม้อนะ อันนี้คือครูนกใส่ไปแล้วบ้างนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อเสร็จแล้ว เราก็จะรอให้น้ำมัน มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ หรือว่าให้มันร้อนนั่นเองนะคะ ในขณะที่รอก็เตรียมภาชนะเลย เตรียมอุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ รอก่อนเลย ถ้าจะให้มันร้อนเร็วๆ ปิดฝาด้วย ตอนนี้นะคะเราก็รอน้ำเดือดแล้วนะคะ เอานี่ค่ะ ควันขโมงเลยเด็กๆต้องระวังนะ ต้องระวังนะ ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนเปิดก็ได้นะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ควันขึ้นแล้ว ต่อไปเราก็จะใช้ภาชนะนะคะ ที่เราจะเตรียมไว้วางเลยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เสร็จแล้ว คุณนกก็จะใส่ นี่ค่ะ ช็อกโกแลตลงไป ตอนนี้คุณนกใส่ช็อกโกแลตแล้ว เนื่องจากคุณนกต้องทำหลายอัน คุณนกก็เลยจะใส่ช็อกโกแลตเยอะหน่อยนะคะ นี่คุณนกใส่ช็อกโกแลตไปแล้ว เด็กๆถ้ามีถุงมือนะคะ ให้ใช้ถุงมือนะลูก ใส่ช็อกโกแลตไปแล้วนะคะ คราวนี้ เราก็จะรอค่ะ รอให้ช็อกโกแลตที่อยู่ในกระทะเนี่ย ในภาชนะของเราเนี่ยละลายนะคะ โดยการเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตก็เริ่ม ละลายแล้วนะคะ กลายเป็นของเหลวแล้วนะ เราจะคนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เด็กๆ ระวังร้อนด้วยนะคะ ขณะที่ทำต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ด้วย โอ้โห ละลายเยอะแล้ว ดูสิเด็กๆคะ จากก้อนใหญ่ๆเมื่อกี้นี้นะคะ พอเจอความร้อนแล้วเขาก็เริ่มละลายละลายลงไปแล้วนะ นี่ก้อนเล็กลงแล้วนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ ช็อกโกแลตที่คุณครูให้ไปนะคะ คุณนกซื้อเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าเขามีไว้สำหรับนี่ทำการ ให้มันละลายแบบนี้นะคะ ทำการทดลองของเราได้ดีเลยนะคะ แล้วเขาก็นิยมเอาดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยไปทำเป็นช็อกโกแลตฟองดูด้วยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จะได้แล้ว จะละลายหมดแล้ว เราคนไปจนกว่าช็อกโกแลตจะละลายหมดเลยนะ เหลือก้อนสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ช็อกโกแลตของคุณนกก็ ละลายหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย จากช็อกโกแลตแข็งๆนะคะ กลายเป็นช็อกโกแลตเหลวๆ เอ๊ะ แต่มันจะแปลงร่างเป็นอะไรดีล่ะ นี่ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะก็คือ เราจะให้มันแปลงร่าง ตามแม่พิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยวครูนกนะคะ จะตักเจ้าช็อกโกแลตเหลวๆเนี่ย ใส่ลงในแม่พิมพ์นะคะ เด็กๆต้องระวังร้อนนะคะ นี่ ครูนกตักใส่แม่พิมพ์แล้ว จริงๆแล้วเด็กๆสามารถยกขึ้นมาได้เลยนะ จะเลื่อนช็อกโกแลตไปทางนั้นนะ ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะคะ หรือถ้าหากว่าที่บ้านของเด็กๆนะคะ มีท็อปปิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ท็อปปิ้งสีสันแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นเยลลี่ ก็สามารถนำมาใส่ได้นะคะ โดยการที่เราจะใส่ท็อปปิ้งลงไปก่อนนะคะ โรยท็อปปิ้งลงไปเลย หลังจากนั้น จะตามด้วยนี่ช็อกโกแลตของเรา อันนี้ครูก็จะใส่ท็อปปิ้งเหมือนเดิม ถ้าเด็กๆมีเยลลี่หรือว่ามีอย่างอื่นนะ ก็ใส่ได้นะคะ โอ้ นี่นกใส่ได้4อันแล้ว สีหกมีอีก ช็อกโกแลตเหลือเสียดาย ยังได้อีกหน่อยนึง ยังได้อีกหน่อยนึง ต้องใช้ของให้คุ้มค่า กิจกรรมนี้อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะคะ ขนาดคุณนกทำยังเลอะเลย เด็กๆก็ต้องระมัดระวังนะลูก ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตของคุณนกก็ลงไปในแม่พิมพ์นะคะ หรือต้นแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากของแข็งกลายเป็นของเหลว แล้วคุณนกก็ตักของเหลวใส่ในต้นแบบของเรานะคะ หลังจากนี้เด็กๆสามารถนำนะคะ ในช็อกโกแลตที่อยู่ในต้นแบบนะคะ ไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ ไปแช่ตู้เย็นไว้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแข็งเองนะคะ เดี๋ยวของคุณนกเนี่ยไม่มีตู้เย็น เพราะฉะนั้นคุณนกขอเวลาในการทิ้งมันไว้ก่อนนะ ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตที่คุณนกตั้งทิ้งไว้นะคะ ก็เริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ คุณนกตั้งทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เพราะว่าคุณนกไม่ได้แช่ตู้เย็น สำหรับของเด็กๆที่แช่ตู้เย็นก็ไม่น่าจะเกิน 10 นาทีก็น่าจะแข็งแล้วนะคะ จากตอนแรกที่เป็นก้อนช็อกโกแลตที่มันแข็งๆใช่ไหม พอโดนความร้อนมันก็จะเป็นของเหลว พอเรามาเทใส่แม่พิมพ์ปุ๊บ ตอนนี้มันกลับกลายมาเป็นของแข็งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้แข็งแล้วนะ พอมันแข็งแล้ว คุณนกก็จะแกะออกจากต้นแบบหรือแม่พิมพ์ของเรา นะ อึ๊บ นี่ ได้แล้ว1ชิ้นนะคะ โอ้โห ชิ้นที่2 โอ้ สวยจังเลย ชิ้นที่3 ฮึบ นี่ อันนี้ที่เราใส่ท็อปปิ้งเพิ่มไปนะคะ เห็นไหม ต่อไป ชิ้นที่4ว้าว ชิ้นที่5และชิ้นสุดท้าย โอ้โห นี่ค่ะ เสร็จหมดแล้วทุกชิ้นเลย เป็นไงคะเด็กๆ แกะออกมาจากต้นแบบแล้วก็จะได้ช็อกโกแลตในรูปแบบใหม่ๆนะคะ จากช็อกโกแลตก้อนธรรมดากลายเป็นช็อกโกแลตรูปดอกไม้แบบนี้ อ๋อ สวยเลยใช่ไหมคะ น่ากินมากเลย ถ้าต้นแบบของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้นแบบของเราเป็นรูปอะไรนะคะ ช็อกโกแลตก็จะออกมาในรูปทรงนั้นเลย ตัวอย่างเช่น นี่ ต้นแบบเป็นรูปดอกบัวนะคะ ช็อกโกแลตที่เราแกะออกมาก็เป็นรูปดอกบัวเหมือนกับต้นแบบเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นรูปอันนี้ดอกทิวลิปนะคะ ต้นแบบเป็นทิวลิปแบบนี้นะคะ ช็อกโกแลตก็จะออกมาเหมือนกันเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวครูนกหาดอกกุหลาบก่อน นี่ค่ะ ดอกกุหลาบนะคะ ต้นแบบของเขาก็คือ อันนี้นะ ก็เป็นดอกกุหลาบเหมือนกัน เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช็อกโกแลตแปลงร่างของครูนกค่ะ
ของบางอย่าง พอมันร้อน มันก็จะกลายเป็นของเหลว แล้วพอมันเย็นอีกที มันก็จะแข็งตัว ต้นแบบที่ไว้ใส่ของเหลวแบบนี้ เขาเรียกว่า แม่พิมพ์ ถ้าเราใส่ของเหลวลงไปในแม่พิมพ์แบบไหน พอมันแข็งมันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปร่างเหมือนแม่พิมพ์อันนั้นเลย ไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตนะ เทียนหรือสบู่ ตอนแรกก็เหลวๆ แล้วพอใส่ลงแม่พิมพ์ พอแข็งก็จะสวยแบบแม่พิมพ์ได้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ช็อกโกแลตของเด็กๆ ออกมาเหมือนแม่พิมพ์ไหมคะ นี่ดูของคุณนกสิหูยน่ากินใช่ไหมคะ ดูมีรูปแบบมากมายเลย ถ้าที่บ้านของเด็กๆนะคะ มีแม่พิมพ์หลายๆแบบ เด็กๆก็ลองได้นะ นี่ เด็กๆก็จะได้แม่พิมพ์แบบนี้ไปคนละ1อันใช่ไหมคะทำให้เหมือนแม่พิมพ์นะคะ ที่บ้านใครเนี่ยชอบทำวุ้นและมีแม่พิมพ์แบบอื่นก็นำมาใส่ได้เหมือนกันนะคะหรือว่ามีท็อปปิ้งแบบอื่นมาโรยหน้าช็อกโกแลตได้ก็ยิ่งดีนะคะเพิ่มความสวยงามแถมยังสร้างสรรค์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราแยกย้ายกันดีกว่ารีบไปกินช็อกโกแลตก่อนที่มันจะละลายอีกรอบนึงกันดีกว่านะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปกินช็อกโกแลตกัน